ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยผึ้ง ขอรายงานผลการดำเนินงาน เพื่อประกอบการประเมินคัดเลือกองค์กรนักศึกษากศน ประจำปีการศึกษา 2565 กศน.อำเภอห้วยผึ้ง สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลนิคมห้วยผึ้ง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้บริหาร นางสาวประเสริฐดุลนี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยผึ้ง ครูที่ปรึกษา นายอิทธิศักดิ์โสภาขยัง ครูกศน.ตำบล ประธานคณะกรรมการองค์กรนักศึกษากศน.นายจรุนสมศักดิ์ เป็นนักศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น องค์ประกอบที่ 1 การบริหารองค์กรนักศึกษากศน.ตัวชี้วัดที่ 1 สถานศึกษามีการจัดทำแผนส่งเสริมองค์กรนักศึกษา โดยกศน.อำเภอห้วยผึ้ง มีการจัดทำแผนโครงสร้างองค์กรนักศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2 สถานศึกษามีการแต่งตั้งคณะกรรมการองค์กรนักศึกษากศน.โดยกศน.อำเภอห้วยผึ้ง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการองค์กรนักศึกษากศน.ตำบล และการแต่งตั้งคณะกรรมการองค์กรนักศึกษากศน.อำเภอห้วยผึ้ง ตัวชี้วัดที่ 3 สถานศึกษามีการประชุมวางแผน โดยมีการดำเนินงานดังนี้ 1. มีวาระการประชุมคณะกรรมการองค์กรนักศึกษากศน.อำเภอห้วยผึ้ง 2. รายชื่อผู้เข้าร่วมการประชุมองค์กรนักศึกษากศน.อำเภอห้วยผึ้ง 3. รายงานการประชุมองค์กรนักศึกษากศน.อำเภอห้วยผึ้ง ตัวชี้วัดที่ 4 สถานศึกษามีการดำเนินงานตามแผนโครงการส่งเสริมองค์กรนักศึกษา โดยมีผลการดำเนินงาน ผลผลิตเชิงปริมาณ โดยมีกลุ่มเป้าหมาย 1,603 คน และมีจำนวนผู้รับบริการจำนวน 1,603 คน ผ่านกิจกรรมและโครงการดังต่อไปนี้ 1. โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนักศึกษากศน.อำเภอห้วยผึ้ง 2. โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานกศน.อำเภอห้วยผึ้ง 3. โครงการกศน.อำเภอห้วยผึ้ง เรียนรู้สู้ภัยโควิด -19 4. โครงการอบรมให้ความรู้วัยรุ่นวัยใส นักศึกษาห่างไกลยาเสพติด และโครงการอบรมให้ความรู้คุณธรรมการดำเนินชีวิตของนักศึกษากศน.อำเภอห้วยผึ้ง ผลผลิตเชิงคุณภาพ นักศึกษากศน.อำเภอห้วยผึ้ง มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการจัดการเรียนรู้ ปฏิบัติตนได้ถูกต้องตามบทบาทหน้าที่ที่ตระหนักถึงความสำคัญของการเรียนรู้ และรับทราบข้อตกลงร่วมกันกับคณะครูกศน.ตำบลทั้ง 4 แห่ง ตัวชี้วัดที่ 5 สถานศึกษามีการประเมินและรายงานผลการดำเนินงาน โดยกศน.อำเภอห้วยผึ้ง มีการสรุปผลการปฏิบัติงานทุกๆ โครงการ และมีการประเมินผลความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมกิจกรรม รายงานให้ผู้บริหารทราบ องค์ประกอบที่ 2 กิจกรรมช่วยเหลือนักศึกษากศน.ให้มีการพัฒนาการเรียนรู้ และจบการศึกษาตามโครงสร้างหลักสูตรอย่างมีคุณภาพ ตัวชี้วัดที่ 1 องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมด้านวิชาการ โดยกศน.อำเภอห้วยผึ้ง มีการจัดกิจกรรมให้องค์กรนักศึกษา มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมด้านทักษะวิชาการ ผ่านกิจกรรมและโครงการดังนี้ โครงการแข่งขันทักษะวิชาการนักศึกษากศน.อำเภอห้วยผึ้ง โดยมีกิจกรรมประกวดร้องเพลง กิจกรรมแข่งขันทักษะวิชาการตอบปัญหาผ่านแอปพลิเคชัน Kahoot รายวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ และจัดกิจกรรมโครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้กับนักศึกษากศน.อำเภอห้วยผึ้ง ตัวชี้วัดที่ 2 องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม ด้านให้คำปรึกษาและแนะแนว ด้านการเรียน ตามโครงสร้างหลักสูตรเช่น การแนะนำการศึกษาต่อ การเยี่ยมบ้านนักศึกษา กิจกรรมเพื่อช่วยเพื่อน และการแนะนำประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษากศน.ด้านอาชีพ กศน.อำเภอห้วยผึ้ง มีการแนะแนวด้านอาชีพ การจัดกิจกรรมให้ผู้เข้าร่วมโครงการ ที่ได้รับการฝึกวิชาการพัฒนาอาชีพ ได้รับการฝึกอาชีพที่มีความรู้ สามารถประกอบอาชีพ และพัฒนาตนเองด้านอาชีพเพิ่ม ผ่านกิจกรรมและโครงการอาทิเช่น หลักสูตรการทำทุง หลักสูตรการทำกล้วยบวชชี หลักสูตรการทำน้ำยาล้างจาน และหลักสูตรการทำไข่เค็ม องค์ประกอบที่ 3 กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษากศน.ให้มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน และการจัดกิจกรรมของหน่วยงานและสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1 องค์กรนักศึกษา มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนความประพฤติ และระเบียบวินัยนักศึกษา เช่น การหลีกเลี่ยงจากสิ่งเสพติดอบายมุข การลดความขัดแย้งทะเลาะวิวาท การประพฤติและปฏิบัติที่เหมาะสมตามวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของไทย ผ่านกิจกรรมและโครงการการอบรมให้ความรู้ วัยรุ่นวัยใสห่างไกลยาเสพติด ตัวชี้วัดที่ 2 องค์กรนักศึกษา มีส่วนร่วมในการส่งเสริมศาสนาคุณธรรม จริยธรรม ศิลปวัฒนธรรมและประเพณี โดยกศน.อำเภอห้วยผึ้ง ร่วมกับองค์กรนักศึกษา มีการจัดส่งเสริมศาสนาคุณธรรม จริยธรรม และศิลปวัฒนธรรม ประเพณี โดยผ่านกิจกรรมโครงการอบรมให้ความรู้คุณธรรมการดำเนินชีวิตนักศึกษากศน.อำเภอห้วยผึ้ง ตัวชี้วัดที่ 3 องค์กรนักศึกษา มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสวัสดิภาพ และความปลอดภัยของนักศึกษากศน.โดยกศน.อำเภอห้วยผึ้ง มีการรณรงค์ผ่านโครงการสถานศึกษาปลอดภัย และจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมความปลอดภัยสร้างวินัยจราจร ตัวชี้วัดที่ 4 องค์กรนักศึกษา มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมกีฬานันทนาการ และส่งเสริมสุขภาพ โดยนักศึกษากศน.อำเภอห้วยผึ้ง มีการเข้าร่วมกิจกรรมโครงการกศน.กาฬสินธุ์เกม ประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อส่งเสริมสุขภาพ และการต่อต้านยาเสพติด ตัวชี้วัดที่ 5 องค์กรนักศึกษา มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผ่านกิจกรรมโครงการกศน.อำเภอห้วยผึ้งรู้รักสิ่งแวดล้อม เพื่อการส่งเสริมกิจกรรมลดภาวะโลกร้อน การรณรงค์ประหยัดพลังงานรูปแบบต่างๆ การใช้พลังงานทดแทนและการปลูกป่า ตัวชี้วัดที่ 6 องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยและความเป็นพลเมืองดี โดยองค์กรนักศึกษา มีการรณรงค์สนับสนุนการเลือกตั้ง ผ่านโครงการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต เสริมสร้างหมู่บ้านพลเมืองดี วิถีประชาธิปไตย ตัวชี้วัดที่ 7 องค์กรนักศึกษา มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมสนับสนุนนโยบายกศน.สำนักงานกศน.จังหวัด และสถานศึกษา ผ่านกิจกรรมและโครงการลูกเสือจิตอาสา และกิจกรรมอาสาสมัครกศน.กิจกรรมโครงการส่งเสริมการอ่าน องค์ประกอบที่ 4 กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษากศน.ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม หรือเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม โดยกศน.อำเภอห้วยผึ้ง มีการส่งเสริมกิจกรรมอาสาสมัครช่วยเหลือผู้ประสบภัยในชุมชน โดยองค์กรนักศึกษา มีการเข้าร่วมโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยผึ้ง ขอจบการรายงานเท่านี้ ขอขอบพระคุณที่รับชมรับฟังค่ะ